สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาช่วยกันลุ้นนะคะ วันนี้ก็หลายวันแล้วเนาะว่าเขาจะเป็นยังไง หน้าตายังไงนะคะ โชะเลยนะคะ โชะเลยนะคะ จะแบ่งเป็น3ท่อนนะคะ เพราะว่าเขาลูกใหญ่มาก ถ้าทำอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเข้าตู้เย็นได้เนาะ เราจะทำแบบเนี้ย แล้วก็ต้อง3ท่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น ลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าหน้าตาก็จะเป็นยังไง 11 กิโลกว่านะคะ เกือบ12 กิโลนะคะ ทุกคน โอ้โห ไม่สามารถทำได้เลย <laughs> ทุกคนแข็งมากเลย อยากรู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไง แดงไหม ทุกคนลุ้นด้วยกันนะคะ ถ้าไม่แดงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าการซื้อแตงแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าข้างนอกขนาด โอ้ ทุกคนไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห เห็นไหมคะ ของแท้เลย ถ้าแดงอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเต็มที่แล้วนะคะ สามารถ หวานแน่นอนค่ะ หวานแน่นอน แต่ว่าเปลือกเขาหนามากนะคะ เปลือกหนามากเลย เปลือกหนามากเลย ครั้งแรกที่ซื้อแตงนี้เปลือกหนา เป็นอะไรที่ทรหดมากเลย นี่ทุกคน ไม่ต้องถามถึงว่าหวานไหมนะคะ 100% ถ้าแดงอย่างเงี้ย รับรองนะคะ เพราะว่าแตงนี้เป็นแตงที่ โอ้โห ต้องใช้แรงมากเลย จะได้กินดีไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เขาลูกใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ใหญ่มาก ยอมรับเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว ทุกคน เนี่ย สวยมากเลย จะทำใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ทำแตงโมนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหม อยากยั่วไหม หวานมากเลย สุดยอด ความหวาน สุดยอดมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยทีเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หวานนะคะ 100% หวานฉ่ำเลย ก่อนอื่นก็ต้องทำเข้าตู้เย็นนะคะ สุดยอดเลย หวานมากๆเลย หวานจนฉ่ำเลยนะคะ ทุกคน เหมือนกับจะไม่หวานแต่หวานเจี๊ยบเลย อือฮึ หวานเจี๊ยบเลย ทุกครั้งต้องทำแตงนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถ เอามายำได้เนาะ แต่ไม่เป็นไร เรามีเยอะ <laughs> เรามีเยอะนะคะ อือฮึ ก็ เนี่ยเป็นวันของเราแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหลายวันแล้วเนาะ พูดถึงก็ทานได้ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมานะคะ แต่ว่าเราก็มีแตงไทยด้วย ก็เลยนั่นด้วย ก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยมาเอาวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ วันหยุดด้วยนะคะ ความหวานอย่าบอกใครเลย
What works for one person doesn't work for another.
ทานให้ทุกคนเห็นเลย ว่า
What do you think you've learned?
หน้าตาและหวานเป็นยังไง
I think I'm definitely more interested in
แข็งมากเลย
not
อือหือ
previously. So
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะหวานแบบเนี้ย
Things and not be
เขาหวานมากเลย หวานแบบนั่นเลยอะ สวยไหม สวยไหม อือฮึ
That's gonna happen. I feel it.
เป็นคนที่ชอบทำผลไม้เก็บเข้าตู้ ทำน้ำม่วงน้ำปลาหวานแล้วด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
Positivity.
นี่
Positivity.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ไม่ทำอะไร ถามว่าไม่ทำอะไรก็มีทำนะคะ หลังบ้าน <laughs> ทำหลังบ้านเสร็จแล้ว ก็เพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ เพิ่งตื่นนอนกลางวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนก็ อยากหยุดพักผ่อนนะคะ ก็ ต้องหาเวลาให้ตัวเองด้วย เห็นไหมคะ สวยไหมสวยไหมสวยเนาะ ความหวานไม่ต้องถามถึงเลยนะคะ ทุกคนค่ะแต่เดี๋ยวท่อนนี้ก็จะเอาไว้ครึ่งกลางนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอาเข้าตู้เย็นไว้ได้แบบเนี้ย เพราะว่าเขาลูกใหญ่มาก ต้องทำเป็นครึ่งๆอีก เพราะว่าถ้างั้นเราใส่ตู้เย็นไม่ได้ ไม่มีที่เก็บ มีดก็คมคม ทานร้อนๆ อากาศร้อนๆ ทานแตงโมนะคะ อือหือไม่ต้องบอกใครเลย พอดีหลังบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่คืนนี้
It was quite an emotional roller coaster, so yeah, he was very helpful.
วันนี้ก็ทำสวนนะคะ เล็บหัก ทุกคนเห็นไหมเล็บหัก <laughs> เล็บโป้งหักนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ นี่แหละ การที่ไม่ค่อยทำอะไรแล้วก็อยู่ๆมันก็ เล็บหักได้นะคะ นี่ก็เป็นอีก เห็นไหมคะ
From the street, it was a period property.
แล้วก็ท่อนนี้ก็ จะทำครึ่งหนึ่งนะคะ จะทำครึ่งหนึ่งแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เอาไปที่ทำงานด้วย ไปให้พนักงานด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่สามารถทานหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่บ้านเข้ามาเอา นะคะ เดี๋ยวโทรบอกแม่บ้านประเดี๋ยวเนี่ยให้ ทรหดจริงๆ แตงลูกนี้ ทรหดจริงๆ แตงลูกนี้นะคะ ทุกคนดูเนี่ย โอ้โหเขาไม่อยากให้นั่นเลย11กิโล85กรัม ให้คิดเราเองแตงลูกนี้ นะคะ เดี๋ยวท่อนนี้ก็จะเอาไปให้ แม่บ้านนะคะ การที่เราให้ของใครนะคะ เป็นคนที่จะเอาของที่ดูสวยงามแล้วให้คนอื่น แบบท่อนนี้ดูไม่สวยงามนะคะ เราจะไม่ให้เขา เราจะให้ที่สวยๆเพราะว่านี่คือการให้นะคะเรามันจะได้ต้องให้แบบสวยๆอ่ะ ทุกคนดูแบบใหญ่มากเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันแตงโมนะคะ อันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ วันนี้ขอเป็น วันของน้องแตงโมก็แล้วกันนะคะ แตงโมแตงโมแตงโมนะคะ ก็โอเคนะคะ ทุกคนเห็นสวยไหมสวยมากเลย หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยตะกี้ทานให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะ เนี่ย หวานเจี๊ยบเลยนะคะ โอเคนะคะ